สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนนะครับชวนทำกับข้าวอีกแล้วนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับก็ ง่ายๆอีกเหมือนกันนะครับ เป็นผัดพะแนงนะครับวันนี้เป็นพะแนงไก่ นะครับไก่ผมก็จะเป็นอกไก่ล้วนๆนะครับไม่มีกระดูกนะครับกินง่ายนิ่มดี นะครับอกไก่หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะครับ ก็มีหัวกะทิ นะครับหัวกะทิให้เขาคั้นมาให้ มีมะเขือพวงมีพริกแดงซอย มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใบมะกรูดซอย หอมใหญ่ แล้วก็ น้ำพริก น้ำพริกพะแนงนะครับเป็นน้ำพริกพะแนง ทำสำเร็จรูปมาแล้วนะครับจากที่ร้านในตลาดเรานี่แหละนะครับ วันนี้ก็เป็นพะแนงไก่นะครับจะเป็นพะแนงเนื้อพะแนงกุ้งพะแนงปลาอะไรก็ได้หมดเลยล่ะนะครับเป็นเนื้อเป็นปลาเป็นกุ้งเป็น อะไรก็ได้ นะครับวันนี้เขาเลือกเป็นพะแนงไก่เพราะว่ามันนุ่มดี นะครับอ่ะไปดูวิธีทำกันเลยก็แล้วกันนะครับ ตั้งกระทะแล้วเดี๋ยวเรามาลวนน้ำพริกกันนะครับ ใส่หัวกะทิลงไป ลวนกับน้ำพริก ลวนให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเติมกะทินะครับ เดี๋ยวรวนให้เขาแตกมันนิดนึง พอพริกแกงแตกมันหอมดีแล้วนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เติมกะทิลงไปนะครับ นี่แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่า ไก่ก็จะสุกนิ่มดีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เดือดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสนะครับ ผมใช้เกลือนำไปก่อนนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ ใส่หอมใหญ่แล้วก็จะหวานนะครับ ออกหวานธรรมชาติ นะครับ อร่อยกว่าหวานน้ำตาลนะครับ เคี่ยวไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ เป็นน้ำตาล มะพร้าว น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ แล้วแต่จะใช้น้ำตาลอะไรก็ได้ จากนั้นก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะครับ แล้วก็ใส่พริกซอยนะครับ ตามด้วยใบโหระพาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แค่นี้นะครับ ดับไฟได้เลยครับ แล้วก็โรยด้วยมะกรูดซอยนะครับ แค่นี้นะครับ ตักใส่จานใส่ชามรับประทานได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผัดพะแนงนะครับหรือว่าจะเรียกว่าแกงพะแนงนะครับ เป็นพะแนงไก่นะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทาน นะครับ เพื่อที่จะให้หอมต่อเนื่องนะครับ เราจะโรยมะกรูดอีกสักเที่ยวหนึ่งก็พอได้นะครับ เวลาไปกินรับประทานจะได้หอมๆนะครับ แล้วก็แต่งให้ดูสวยงามนะครับ ผมก็จะใส่ใบโหระพานะครับ โหระพามีดอกด้วย นะครับเสียบดอกทัดหูกันไปเลย นะครับ ก็รสชาติจะออกอมหวานนิดๆนะครับกลิ่นของพะแนงก็จะหอม นะครับ คลุกข้าวร้อนๆกินนะครับ กินกับยำแตงกวาหรือกินกับไข่ต้มอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ